Love me till the day
And I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูออยเช่นเคยครับ วันนี้คุณครูออยจะมาสอนในเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือเรียนภาษาพาทีด้วยนะครับ หยิบสองเล่มเลยนะครับ เล่มแรก เปิดหน้า สิบสี่ เล่มที่สอง เปิดหน้า เจ็ด และหน้า แปด เพื่อทำแบบฝึกหัดครับ หลักการอ่านจับใจความ เป็นการอ่านเพื่อหาส่วนสำคัญของเรื่อง ซึ่งเรียกว่าใจความ หรือใจความสำคัญตรงกันข้าม พลความ หมายถึง ส่วนที่ไม่สำคัญ ใจความสำคัญจะปรากฏอยู่ตามย่อหน้าต่างๆ ของเรื่องที่อ่านอาจอยู่ส่วนต้น ส่วนกลาง หรือส่วนท้ายของย่อหน้าก็ได้ครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง ใจความสำคัญจะอยู่ส่วนต้น เนื้อเรื่องมีอยู่ว่า น้ำมีประโยชน์ต่อชีวิตมนุษย์ มนุษย์ใช้น้ำในการอุปโภคบริโภคใช้ในการเกษตร เป็นแหล่งอาหารของสัตว์น้ำและพืชน้ำ ใช้เพาะเลี้ยงปลาปูกุ้งหอย การอุตสาหกรรมการคมนาคมขนส่ง การผลิตกระแสไฟฟ้า จะสังเกตได้ว่าตัวหนังสือสีชมพู เป็นใจความสำคัญที่อยู่ด้านต้นนะครับนักเรียน ใจความสำคัญที่อยู่ส่วนกลาง นักเรียนลองอ่านดูนะครับนักเรียนจะเห็นได้ว่าใจความสำคัญอยู่ส่วนกลางที่เป็นตัวหนังสือสีชมพูนะครับ เรามาดูใจความสำคัญที่อยู่ส่วนท้ายกันบ้างนะครับนักเรียน ไปอ่านกันเลยครับเก่งมากเลยครับนักเรียน นักเรียนจะเห็นได้ว่า ข้อความสุดท้ายที่เป็นใจความสำคัญจะเป็นตัวหนังสือสีแดงนั่นเองครับ สรุปได้ว่าการอ่านจับใจความสำคัญจะต้องพยายามสรุปเรื่องที่อ่านว่าเป็นเรื่องอะไร มีใครทำอะไรที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร และการกระทำนั้นเกิดผลอย่างไร ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะครับ ให้นักเรียนเปิดหนังสือทักษะภาษาเล่มสีม่วง ไปที่หน้า เจ็ด แล้วก็หน้า แปด ทำทั้งสองหน้าเลยนะครับ
Love me till the day
And I gotta convince myself I don't want it, even though I do.